แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่
เพราะเพียงเครื่องเดียวก็บรรเลงได้ทั้งคอร์ดและเมโลดี้รวมถึงเสียงเบสจนครบจบทั้งวง กลายเป็นเสน่ห์ที่เลียนแบบได้ยากของแอคคอร์เดียนหรือหีบเพลงชัก ที่ไม่ว่าจะเพลงไทยหรือสากล ก็ไม่พ้นความสามารถของเจนพิจารณ์จตุรธรรมรงค์หนึ่งในสมาชิกกลุ่มคนรักแอคคอร์เดียน ที่นอกจากจะฝึกฝนด้วยตัวเองจนชำนาญค่ะ บางเทคนิคก็ยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักดนตรีรุ่นพี่ ในกิจกรรมปาร์ตี้รวมพลคนรักแอคคอร์เดียน เสน่ห์เสียงหีบเพลงชักยังดึงดูดให้ธนพลจารุเจริญชัย เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกใหม่ที่อายุน้อยที่สุดของกลุ่ม เพราะชื่นชอบในความหลากหลายของเครื่องดนตรีชนิดนี้
คือตอนแรกผมก็ติดตามแบบพวกอะไรแบบแนวเกมอะไรอย่างนี้แล้วก็มันมีเพลงประกอบอะไรแบบนี้ ผมก็เลย ลองฟังดูแล้วก็อยู่ดีๆก็เจอคนที่เอาเพลงเนี่ยมาเปลี่ยนมาเป็นแบบที่ใช้เล่นอะคอร์เดียนไปด้วย ตอนนี้เครื่องดนตรีชนิดอื่นๆมันก็แบบ มีแต่คนเล่นแล้วก็คนชอบเยอะแล้วเราอยากดูแปลกใหม่บ้างแล้วก็เลยอยากมาลองเล่นอะไรแบบเก่าๆดู แล้วมาเจออะคอร์เดียนก็เลยติดใจแล้วก็ติดตามผลงานของหลายๆคนมาตลอด
เราเป็นกลุ่มคนที่ชอบ เครื่องดนตรีแอคคอร์เดียน เรามีการรวมตัวกันอยู่บนเพจ แอคคอร์เดียนนะครับบน Facebook เมื่อปีที่แล้วเราเริ่มจัดปาร์ตี้ครั้งแรก มีหลายๆคนอยากจะ ให้พวกเรามาเจอกัน นะครับมาเจอกันแล้วก็มาพูดคุย แลกเปลี่ยน นะครับความรู้เกี่ยวกับแอคคอร์เดียนเป็นแนวคิดของกลุ่มของเราอยู่แล้วนะครับว่า เรามาช่วยกันทำยังไง ให้ คนหันมานิยมแอคคอร์เดียนมากขึ้นในทุกกลุ่มนะครับขยายเป็นไม่ใช่ว่าชอบกันแต่ระดับเป็นผู้ใหญ่นะครับอยากจะให้เข้าไปถึงกลุ่มคนระดับอายุน้อยลงมาจนถึงวัยรุ่นถ้าเราสามารถจะทำได้
นอกจากพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านดนตรีกิจกรรมปาร์ตี้รวมพลคนรักแอคคอร์เดียนครั้งที่ 2 ยังย้อนรอยความเป็นมาเท้าความถึงยุคหนึ่งที่แอคคอร์เดียนเคยได้รับความนิยมบรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีไทย โดยได้ตีรัตน์ยังรอดสมาชิกอีกคนค้นมาทั้งนักดนตรีเครื่องสายอย่างซออู้ซอด้วงควงคู่มากับมือกีตาร์พาสมาชิกย้อนอดีตไปฟังเพลงไทยเดิมที่เคยใช้แอคคอร์เดียนเป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีหลัก
จริงๆวงนี้เนี่ยเคยมีแล้วครั้งหนึ่ง สมัย ปลายรัชกาลที่ 6 ต่อรัชกาลที่ 7 นะครับ เคยมีวง ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ชื่อวงของขุนสมานมหาสกิจนะครับเป็นคนสมัยปลายรัชกาลที่ 6 ต่อรัชกาลที่ 7 นะครับ ท่านเล่นมีชื่อเสียงมากเป็นเล่นประกอบ วงเครื่องสายผสมหีบเพลงชักโบราณเนี่ยครับ ประกอบละครประกอบ หนังเงียบเพราะสมัยโน้นเนี่ยมีแต่หนัง ไม่มีเสียงก็เอาวงอย่างเงี้ย มาเล่นประกอบหนังแล้วก็มีชื่อเสียงมากจนได้ไปอัดแผ่นเสียงครั่งโบราณ
คือผมว่ามันเป็นเครื่องดนตรีที่ ให้เรามันสามารถให้ความสุขเราได้ ผมว่ามันสมบูรณ์นะครับเพราะแอคคอร์เดียนเนี่ย ถ้าบางคนไม่ทราบเนี่ยว่าแอคคอร์เดียนเนี่ยมันมีทั้ง การเล่นเมโลดี้ที่มือขวานะครับในมือซ้ายที่เราเห็นมีปุ่มหลายๆปุ่ม เราสามารถเล่นในโทนเสียงเบสเสียงคอร์ดได้นะครับ พอเรามาประกอบกันเรามีทั้งเบสทั้งคอร์ดทั้งทำนองอยู่ในเครื่องดนตรีชิ้นเดียว นะครับแล้วก็ เรื่องของเสียง ลมที่มันผ่านลิ้นเสียงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันให้อารมณ์ที่แบบ น่าชื่นใจมาก
ปัจจุบันความนิยมของแอคคอร์เดียนอาจจะลดลงตามยุคสมัยค่ะ เพราะถูกแทนที่ด้วยเครื่องดนตรีสมัยใหม่อย่างอิเล็กโทน แต่เอกลักษณ์เสียงของหีบเพลงชักก็ยังผูกพันกับคอเพลงไทยหลายรุ่น เพราะเคยเป็นส่วนสำคัญในวงลูกทุ่งและลูกกรุง ทำให้ถึงปัจจุบันก็ยังมีคนรักดนตรีจำนวนไม่น้อยที่ชื่นชอบในเครื่องดนตรีชนิดนี้ สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ThaiPBS รายงาน